น่าจะตบท้ายเลย คุณรู้ไหมคะว่าเสรีพิศุทธ์เนี่ยหลังจากที่เขา ลาออก ใช่ไหมคะแล้วก็ออกมาเดินหน้าแฉพรรคเพื่อไทยเดินหน้าแฉเศรษฐาอะไรเนี่ยแหละ ก็เขาเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตามที่ทุกคนได้เห็นเลยเนาะเดี๋ยวนะมีหาข่าวก่อน เดี๋ยวนะมี่จะให้ทุกคนได้ข่าวนี้ ดูกันแล้วกันนะคะ บอกว่าเสรีพิศุทธ์เนี่ยชี้นะคะบอกว่าต้องมีการปฏิวัติอีกครั้งหนึ่ง เขาบอกว่าในการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะคะ เสรีพิศุทธ์เนี่ย ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า มันเป็นความผิดหวังต่อผลของการเลือกตั้งในครั้งที่ผ่านมา โดยมีการระบุว่าสสที่ได้มานั้นเนี่ยไม่ได้มีความ เหมาะสม ไม่ได้มีคุณสมบัติ ที่จะเหมาะสมเป็นสสเป็นรัฐมนตรีที่คุณแต่งตั้งกันขึ้นมาเลย แล้วก็แนะวิธีในการแก้ไขปัญหาทางด้านการเมืองว่า ตัวเสรีพิศุทธ์เนี่ยเขามองว่าควรที่จะมีการปฏิวัติอีกครั้งหนึ่ง แล้วทำให้มันเป็นเผด็จการเบ็ดเสร็จแบบจีนไปเลย อันนี้มี่ตกใจมากเลยว่าเฮ้ยมันคืออะไรวะ เพราะเราจำได้เลยว่าตัวของ เสรีพิศุทธ์เนี่ยเป็นคนพูดเลยว่าถ้า เขาอยู่ในอำนาจเนี่ยทหารรับรองไม่กล้าปฏิวัติแน่นอน แล้วก็เราก็งงๆอยู่เหมือนกันว่า คือข่าวมันสั้นมากเลยนะ ข่าวมันสั้นมากแต่ว่าอันนี้แล้วแต่ว่าคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่ากันไปนะ เพราะว่ามีเข้าไปอ่านข่าวแล้วเนี่ยมันมีสั้นแค่นี้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามที่จะอ้างอิงว่ามันมาจากข่าวของทาง PostJung หรืออะไรเนี่ยแหละ แต่เราไม่รู้ว่าเขาเอา ข่าวมาลงแบบนี้มันเป็นการเรียกวิวหรือว่าเป็นการได้ยอดอะไร นะ แต่ว่าเราต้องการให้ทุกคนได้เห็นว่าถ้าเสรีพิศุทธ์เนี่ย แสดงความคิดเห็นแบบนี้จริงเนี่ย อันนี้คือหายนะเลยนะ เพราะว่า เขาพูดว่ามันควรที่จะมีการปฏิวัติอีกครั้งหนึ่งไปเลย แล้วทำให้มันเป็นเผด็จการเบ็ดเสร็จแบบจีนน่ะ แต่มันไม่ได้มีเนื้อหาอะไรเลยนะ มันมีเพียงแค่นี้ เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่ามันแปลกๆ แล้วก็คุณดูนะว่าด้วยความที่ว่าเขาเนี่ยเคยพูดว่าถ้าเกิดเขาอยู่ในอำนาจเนี่ย แน่นอนทหารไม่กล้าปฏิวัติเขาแน่นอน หรือว่าไอ้ตู่ก็คืออหต.ก็ไม่กล้าปฏิวัติแน่นอน นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเขาให้ความมั่นใจกับประชาชนนะว่าถ้าเลือกเขาสนับสนุนเขาเนี่ยรับรองจะไม่มีการยึดอำนาจต่อไปนะ เพราะว่าผมจะจัดการมันให้หมดเลย แต่คุณดูนะพอตัวเองเนี่ย ไม่ได้อำนาจไม่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วอะไรแบบเนี้ยเกิดการผิดหวัง ซึ่งตอนแรกเนี่ยตัวเองออกมาอวยพรรคเพื่อไทย แล้วก็ออกมาด่าพรรคก้าวไกลทั้งที่ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยให้เกียรติ เสรีพิศุทธ์อย่างมากเลยเพราะว่า ให้ในเรื่องของตำแหน่งด้วยเนาะเชิญอุตส่าห์แบบว่านับถือว่าเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็คือให้ ตำแหน่งรองนายกอะไรแบบนี้แต่ว่าคุณด้วยความที่เห็นแก่ตัวหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะคุณก็ยังไป ด่าทางพรรคก้าวไกลไปเฉลี่ยทางพรรคเพื่อไทยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเสร็จนาฆ่าโคถึก นะคะก็เขาก็ไม่ได้เห็นคุณค่าของคุณแล้วเขาก็เฉดหัวคุณออกไปทำให้คุณเนี่ยไม่ได้ตำแหน่งอะไรเลยแล้วคุณก็ เขาเรียกอะไรตีอกชกตัว นะคะก็เรียกว่า ทนไม่ไหวนะก็เลยลาออกแล้วก็ออกมาแฉ เบื้องหลังออกมาแฉ ทางพรรคเพื่อไทยด้วย นะอย่างที่มีการ ออกมาประกาศลาออก แล้วก็ได้พูดนะคะว่าอย่างเช่นพัชรวาทเนี่ยถ้า ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญ 98 รองนายกวิษณุ และคุณเศรษฐาในฐานะของนายกจะต้องรับผิดชอบในความเท็จ ในการนำความเท็จนั้นขึ้นกราบทูลเห็นไหมพอตัวเองนั้น ถูกพรรคเพื่อไทยหักหลังเนี่ยก็เลยลาออกแล้วออกมาแฉเลยถามว่ามันเป็นผลดีไหมมันก็คงเป็นผลดีแหละที่เขาอาจจะ แก้ตัว เหมือนกับเป็นการแก้ตัวกับประชาชนอะว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะทำผิดงานนี้กูออกมาเป็นคนดีออกมาแฉอะไรประมาณนี้นะก็ต้องตามติดกันต่อไปเนาะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของการปฏิวัติเนี่ยมี่ยังไม่ได้เห็นถึงในสื่ออื่นนะคะเห็นเพียงแค่ว่า ไอสื่อนี้สื่อเดียวเนี่ยแหละว่า จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการปฏิวัติ แล้วก็ เบ็ดเสร็จเป็นเผด็จการแบบจีนไปเลยซึ่งเรามีความรู้สึกว่ามันบ้าบอคอแตก นะนี่ก็ฝากให้ทุกคนได้พิจารณานะคะว่ามันจะจริงเท็จอะไรยังไงนะคะก็ขอให้ลองชั่งใจกันดูนะคะอันนี้ก็ขอบคุณทุกคน ที่เข้ามารับฟังความคืบหน้าของ คุณเสรีพิศุทธ์นะคะ